สาเหตุพัดลมไม่เย็นนะครับนี่ ก็ถอดล้างกันเลย นี่เราจะโบเป่า
เราควรที่จะถอดมาล้างนะครับ เดือนละครั้งก็ยังดีเพื่อเป็นการถนอมพัดลมหรือถนอมมอเตอร์นะครับ เพื่อไม่ให้มันทำงานหนักนะครับ ยืดอายุการใช้งาน นะครับ เมื่อล้างเสร็จถอดประกอบ เรียบร้อยแล้วเราก็มาใส่ประกอบเข้าที่เดิมนะครับ พัดลมเราก็จะ หมุนสวิงได้ คล่องแคล่วและ สวยงามนะครับ
ล้างแล้วก็จะใหม่กิ๊กอย่างนี้นะครับ สะอาดเอี่ยมอ่อง แล้วก็เป่าลม นะครับ ถอด ตัวนี้นะครับ ฝาครอบออกมาเลยนะครับก็เราก็ทำการเป่านะครับ ก็เสร็จเป็น นะครับถ้าพัดลมใครไม่เย็นนะครับ ก็ต้องทำนี้ครับ แกะออกมาล้างนะครับให้หมดแล้วก็ ถอด ฝาครอบท้ายด้วยนะครับ ล้างกระจังหน้าล้างใบพัด ล้างกระจังหลังทั้งหมดนะครับ แล้วก็แกะ โดยจะมีน็อต รุ่นพัดลมรุ่นนี้เขาจะมีน็อตอยู่4ตัวนะครับ 4ตัวข้างในถอดออกมาแล้วก็ แกะตูดออกมาได้เลยนะครับ ครับตรงนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าพัดลมใครไม่เย็นนะครับ ก็ต้องล้างนะครับ บางคนจะปล่อยเป็นคราบใยเกาะ เต็มเลยนะครับ เกาะที่ปลายพัดลมพัดลมก็จะไม่มี แรงเหวี่ยงหรือแรงหมุนนั่นเองนะครับเราก็ต้องทำการล้างนะครับ ล้างใบด้วยแล้วก็เป่า ไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Aod Angpao ให้ด้วยนะครับ พัดลมไม่เย็นนะครับ ถอดล้างบ้างนะครับ เดือนละครั้งก็ยังดี ขอบคุณครับ